สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ Masked Rider Revice the Movie แล้วก็ขบวนการอวตารโร่ดงบราเธอร์ The Movie เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่เรานำเข้ามาฉาย ในเดือนตุลาคมนี้ เพื่อต้อนรับช่วงท้ายของปิดเทอมในช่วงเดือนตุลานี้ครับผม ก็สำหรับซีรีส์ Mask Rider นะครับก็ถ้าในเด็กคนสมัยก่อนน่าจะรู้จักในชื่อของไอ้มดแดงนะครับบ้านเราเนี่ยก็ เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างนานอย่างยาวนานซีรีส์ Masked Rider Revice เนี่ยเป็นซีรีส์ผลผลงานที่ทำออกมาฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Mask Rider ก็นั่นก็หมายความว่า มันอยู่กับคนไทยหรือเด็กไทยเนี่ยมาตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ยุคไอ้มดแดงเดี๋ยวนี้เป็น Mask Rider แล้วก็เรียกว่ามีแฟนๆติดตามอย่างเหนียวแน่นตั้งแต่รุ่นพ่อจนถึงยันรุ่นลูกครับผมต้องบอกว่าในช่วงยุค มาสค์ไรเดอร์เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสามยุคนะครับคือเป็น รุ่นแรกเป็นกลุ่มโชวะแล้วก็กลุ่มเฮเซและกลุ่มล่าสุดนี่คือกลุ่มเรวะเปลี่ยนตามยุคสมัย ก็ถามว่าเปลี่ยนไปไหมที่ที่แน่ที่แน่ๆคือเรื่องของดีไซน์ที่หลายๆคนน่าจะได้เคยเห็นว่าเดี๋ยวนี้มาสค์ไรเดอร์สมัยก่อนเนี่ยอาจจะออกในโทนสีเงียบขรึมหรือว่าชุดดำนะครับแต่เดี๋ยวนี้มาสค์ไรเดอร์มีความสดใสมากขึ้นอย่างที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยคือมาสค์ไรเดอร์รีไวแล้วก็อย่างทางซ้ายเนี่ยมาสค์ไรเดอร์ไวท์รวมกันสองคนเป็นรีไวท์ โทนสีจะเป็นสีที่ดูแบบอ่าพาสเทล ใครเห็นก็รู้ว่าเออเดี๋ยวนี้มาสค์ไรเดอร์สดใสขึ้นแต่ว่าถ้าถามว่าแก่นของเรื่องยังเหมือนเดิมไหมก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือมาสค์ไรเดอร์เนี่ยก็ มีเรียกว่า ปกป้อง คุณธรรมเรียกว่าต่อสู้กับกับพวกสัตว์ประหลาดที่เข้ามาบุกญี่ปุ่นตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าสองตัวละครอย่างที่ผมอยู่ทางซ้ายและขวาข้างซ้ายผมขวาผมเนี่ยแตกต่างกันอย่างมากนะครับทางด้านขวาของผมขึ้นเนี่ยคือมาสค์ไรเดอร์รีไวเนี่ยจริงๆเป็นตัวเอกของเรื่องนะครับก็คือเป็นเป็นร่างแปลงของอิการาชิอิกินะครับเป็น คนที่รักครอบครัว เพราะในเรื่องนี้เน้นธีมหลักของเรื่องคือครอบครัวเป็นหลัก ส่วนทางทางด้านด้านซ้ายผมเนี่ยคือมาสค์ไรเดอร์ไวส์ไวส์เนี่ยจริงๆแล้วโดยพื้นฐานเขาคือปีศาจที่สิงร่างอยู่สิงอยู่ในร่างของตัวอิกิเป็นเหมือนเหมือนถ้าเราเคยได้ยินว่าคนเราเนี่ยมันจะมีสองด้านเสมอ ปีศาจก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันปีศาจก็คือเหมือนเหมือนเงามืดที่อยู่ในจิตใจของอิกิซึ่งถูกปลุกขึ้นมาด้วยพลังของสแตมป์ เนี่ยครับ ก็เรียกว่าทั้งสองคนเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเรียกว่าแทบจะทะเลาะกันทุกๆวันเลยก็ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องร่วมมือกันเพราะว่าเรื่องนี้ อย่างที่บอกพอมันเป็นรีไวกับไวท์สองคนรวมกันรวมกันเป็น Masked Rider Revice ใช่ครับเรื่องนี้ฉายญี่ปุ่นเมื่อตอนช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาคือประมาณช่วงเดือนกรกฎาคม ทางเราก็อยากให้คนได้ดูหนังสดใหม่เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ปกติจะช้ามากในการที่จะได้มาฉายในไทยปีนี้เรา อยากให้ทุกคนได้ชมอะไรที่สดใหม่เหมือนกับญี่ปุ่น แล้วก็เป็นช่วงปิดเทอมด้วย ก็เลยนำมาเข้ามาฉายในช่วงตุลานี้ที่ครับผม ก็ซีรีส์ Mask Rider เนี่ยได้รับความนิยมมาตลอดอยู่แล้วนะครับไม่งั้นไม่ไม่สามารถสร้างได้ถึง ห้าสิบ ปีขนาดนี้ ก็เรียกว่าได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เรียกว่าภาพยนตร์เนี่ยมีทุกปีก็ว่าได้ ไม่ได้มีมีเรื่องเรื่องเดียวด้วย ปีหนึ่งมีภาพยนตร์ Mask Rider ถึง สอง เรื่องด้วยกัน จริงๆแล้วถ้าทำได้อยากจะให้เร็วเท่ากับญี่ปุ่นด้วยซ้ำไป แต่ว่า ในเรื่องของของช่วงเวลาเลยก็ตามเราคิดว่าช่วงปิดเทอมอย่างเงี้ยเหมาะสมมากกว่า เพราะว่า Mask Rider เนี่ยเป็นจริงแล้วเป็นหนังที่เป็นค่อนข้างเป็นหนังเด็ก นะครับ ถ้าเป็นช่วงปิดเทอมเนี่ยก็จะ น้องๆผู้ปกครองก็สามารถไปดูด้วยกันได้ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาของครอบครัวด้วยกันนะครับ แล้วก็เราก็หวังว่าอยากจะให้ซีรีส์ Mask Rider ที่เป็นภาพยนตร์เนี่ยได้เข้าฉายทุกๆ ตุลาคม เพื่อเพื่อให้ เรียกว่าจริงๆแล้วเหมือนภาพยนตร์ของมาเวลอะครับเขาจะมีช่วงช่วงเวลาที่ชัดเจนว่าเขาจะฉายช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้เราก็อยากจะเป็นแบบเดียวกัน ให้รู้เลยว่าตุลาคมมาเจอกับ Mask Rider ได้ตลอด แฟนๆที่เคยได้ดูสมัยก่อนเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว คุณอาจจะยังเป็นเด็กๆอยู่ พอวันนี้ผ่านมา ยี่สิบ ปีคุณโตขึ้นมีลูก แบบเดียวกันนะครับ ก็จะแบบอ๋อยังยังมียังมีเห็นคูกะ ยังมีเห็นเดนโอไรเดอร์ไฟส์อะไรก็ตาม ก็ยังมีปรากฏอยู่ในอยู่ในซีรีส์ด้วย ก็จริงๆแล้วตัวตอนนี้เนี่ยแต่ละคนก็เรียกว่าต้องถูกคัดมาใหม่กันหมดนะครับซีรีส์ของ Mask Rider หรือหรือ Super Super Sentai ก็ตามเนี่ยส่วนมากปกติทุกๆ ปีเนี่ยจะมีการคัดออดิชั่น คนที่เป็นคนใหม่ๆมา แต่ว่าก็จะมีบางคนที่มีความโดดเด่น เอ่อเป็นพิเศษที่เคยแบบเคยเป็นไอดอลที่อื่นมาก่อนมามาร่วมแสดงก็มีเหมือนกัน แล้วก็พอหลังจากจบซีรีส์นี้ไปก็เรียกว่ายิ่งโด่งดังเพราะได้ไปเล่นเรื่องอื่นต่อ เดิมทีแม้ว่าตั้งแต่โกเรนเจอร์อาจจะยังไม่เคยมีหุ่นยนต์ก็ตาม แต่พอหลังจากมีเริ่มมีหุ่นยนต์แล้วเนี่ยเสน่ห์ของหุ่นยนต์ของซูเปอร์เซนไตเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆปี มันก็จะมีลูกเล่นบางบางบางครั้งรวมร่างได้ถึง สิบสองละสิบสองลำในที่เดียวกัน อย่างอย่างล่าสุดของของไดโดงบราเธอร์เนี่ยหุ่นยนต์ของของภาคนี้ขายดีมากๆในญี่ปุ่นถึงขนาด โซเอาเกือบทุกที่ผลิตเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะว่า ดีไซน์ออกมาได้โดนใจทั้ง รุ่นเด็กแล้วก็รุ่นรุ่นใหญ่ แล้วก็หุ่นก็ถูกดีไซน์ออกมาได้เรียกว่าขนาดใหญ่กว่าผิดปกติกับของเดิม เรียกว่าเล่นได้สนุกมากกว่าเดิมครับ ก็จะรบกวนฝากทุกทุกท่านนะครับ ทั้งคุณผู้ปกครองหรือว่าเด็กๆนะครับ ที่อยากจะดูหนังสนุกๆในช่วงก่อนจะเปิดเทอมนะครับ ภาพภาพยนตร์ Masked Rider Revice the Movie และขบวนการอวาทาโร่ ดงบราเธอร์ The Movie จะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ เอ่อ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ แล้วก็นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่อยากดูก่อนใครเนี่ยเรามีรอบพิเศษในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สามารถซื้อตั๋วได้แล้ว ฉายที่โรงโรงภาพยนตร์ เอส เอฟ เอ็ม บี เค ครับผม